สวัสดีค่ะ ดื่มคอลลาเจนก่อนนอนกันหรือยังคะ ดื่มคอลลาเจนก่อนนอนกันค่ะ คอลลาเจนแบรนด์กิโลนะคะ ดื่มก่อนนอนทุกคืน เพื่อสุขภาพของเราเองนะคะ เริ่มต้นดูแลตัวเองได้ยัง อายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย ถ้าอายุยี่สิบห้าขึ้นไป เริ่มได้แล้วนะคะ อ่ะ สองช้อนนะคะ ชงกับมะนาวมะนาวก่อนนอน นี่นะคะ เติมน้ำอ๋อ เดี๋ยวเติมอีกหน่อยนึง โอเคนะคะ ดูแลตัวเองบ้างนะคะ ถ้ายี่สิบห้าขึ้นไป คอลลาเจนหยุดสร้างแล้วนะ ต้องดูแลตัวเองค่ะ ผิวจะได้สดใส ผมจะได้ไม่ร่วง แล้วก็เล็บไม่เปราะ ไม่ปวดข้อ ไม่ปวดเข่า รอบเดือนมาปกติ ไม่ปวดไมเกรน นอนหลับสบาย แล้วก็ไม่ปวดข้อเข่าใช่ไหม ทำให้เข่ามันไม่ดังกรอบแกรบกรอบแกรบ เพิ่มน้ำข้อเข่า กระดูกอ่อนในข้อ มันเป็นคอลลาเจนนะคะ เราจะบีบกับมะนาว เราจะดื่มกับมะนาว ชงเลยดีกว่า โอเค เติมมะนาวนะคะ ปี๊บ อื้อหือ อ่า ดูแลผิวค่ะ เติมมะนาวจะได้ผิว ผิวจะใส เร็วขึ้น เพราะว่าวิตามินซีในมะนาวจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมคอลลาเจนได้ดีขึ้นนะคะ ใครที่ดื่มไม่ได้ แบบเพียวๆ ใครที่อยากได้ผิวสวยเร็วๆ แนะนำ ใส่มะนาวลงไปด้วยค่ะ นี่ บีบเม็ดออกไม่หมด เขี่ยเม็ดออกก่อน ยังเหลืออีกซีกหนึ่ง สูตรเร่งผิวสวยนะคะ ดื่มทุกคืนก่อนนอน กลิ่นมะนาวเปรี้ยว โอเค เรียบร้อย นี่นะคะ ได้แล้วแก้วหนึ่ง มีเม็ดด้วย มาดื่มกันค่ะ ชนแก้วกัน ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพนะคะ อืม ดื่มกับมะนาวนะคะ โอเคนะคะ คอลลาเจนแบรนด์กิโล สามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ มีร้อยกรัม สนใจอยากดื่มทักมาได้นะคะ ไม่แพงค่ะ ราคาชาวบ้านชาวบ้านดื่มง่าย